ให้รู้ตัวทั่วพร้อมในขณะที่ เราหายใจ เข้าก็รู้ หายใจออกก็รู้ ประคับประคอง ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก เรียกว่าอานาปานสติสูตร ว่าด้วยสูตรลมหายใจของเรานี่แหละ ที่เป็นกุญแจที่สำคัญ ที่จะทำให้เรารู้จักตัวเอง การเรียนรู้ตัวเอง ก็เป็นเรียนรู้จากข้างใน หายใจเข้า เข้าให้มันสุด หายใจออก ออกให้มันสุด ฝึกการเรียนรู้ประคับประคองลมประคันหติประคหติ ประคองลมเข้า ประคองลมออก มีหน้าที่ ที่เราต้องทำคือทำความเข้าใจให้เสมอกับลม เป็นสมะเสมอให้เกิดสมาธิ สมาธิ ที่ลมหายใจเข้ามีความรู้ตัวทั่วพร้อมเข้า หายใจออก มีความรู้ตัวทั่วพร้อมว่าหายใจออก ออกให้สุด สุดๆของการออก ธรรมชาติก็จะเข้าไป หายใจเข้าเข้าให้สุดๆเมื่อที่สุดมันก็จะหายใจออก การเปลี่ยนผ่านระหว่างเข้า กับระหว่างออกมันจะมีช่องหยุด ที่สุดมันจะหยุด หยุดแล้วก็ออกหยุดแล้วก็เข้า ปะคันหติปะคหติ ประคองมีสติระลึกเห็น มีสัมปชัญญะรู้ตัว ฝึกให้เป็นนิสัย ฝึกให้เป็นอุปนิสัย ฝึกให้เป็นปรมัตถนิสัย เรื่องของเรา เราต้อง ใส่ใจและเข้าใจ ทำให้มันถึงใจเรา ทำให้มันเข้าใจเรา ธรรมชาติเหล่านี้ เป็นสิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้เป็นสิกขาบท บทบาทของชีวิต ก็คือลมหายใจเข้า ลมหายใจออก เป็นเหตุให้เกิดชีวิตอินทรีย์ เป็นเหตุให้เกิดชีวิตสืบต่อกัน ลมหายใจนั้น จึง เป็นเรื่องจำเป็น เป็นเรื่องสำคัญ ไม่ว่าเราจะอยู่ในอิริยาบถเดิน ยืน นอน นั่ง เราก็ต้องหายใจ แม้แต่เราขบเคี้ยวขบฉัน ทำการทำงานฝึกฝนอะไรก็ตามแม้แต่นอนหลับ เราก็ยังต้องหายใจ เพราะฉะนั้นลมหายใจนั้นจึงทำหน้าที่ ที่สุดของที่สุดอยู่ตรงลมหายใจ หายใจเข้า หายใจออกนี่คือที่สุดของชีวิต ที่การเป็นอยู่ หายใจเข้าไม่ออก มันก็สิ้นสิ้นสุดของการเป็นอยู่ หายใจออก ไม่เข้ามันก็เป็นที่สุดของการเป็นอยู่ ฟื้นอยู่บ่อยๆชีวิตนี้ อยู่กับลมหายใจ แผ่วเบาและก็เบาบาง เพราะนั้นความโลภความโกรธความหลง ที่มาเพลิดเพลินจะมีทรัพย์สินสลิงคาร มียศถาบรรดาศักดิ์ แต่ถ้าไม่มีลมหายใจแล้ว ทุกอย่างก็เป็นโมฆะ ทุกอย่างก็จบสิ้น นี่แหละสัจธรรมของชีวิต สนุกสนานลื่นเริงเพลิดเพลิน ก็อยู่ด้วยความหลง สนุกสนานเพลิดเพลิน ก็อยู่ด้วยความมึนเมา คือจนเห็นความจริง กิงประโยชน์นั้นประโยชน์อะไร กับสรีระที่ขาดลม จุดโทษอเปตวิญญาโน วิญญาณก็ไม่อาจจะอยู่ต่อถ้าขาดลมหายใจ เพราะนั้นเราท่านทั้งหลาย ผู้ยังมีลมหายใจอยู่ มีชีวิตอยู่กับลมหายใจ